ตำบลหนองแสงครับ วันนี้มีผู้มาบรรยายจากตำบลหนองแสงครับเชิญครับ
ค่ะ ขบวนที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะคะก็เป็นขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงค่ะแล้วก็คณะกลองยาวนะคะปีนี้นะคะคณะจอกขวางธรรมค่ะซึ่งเป็นคณะกลองยาวที่ อยู่บ้านจอกขวางนะคะตำบลหนองแสงของเรานั่นเองนะคะโดยการนำของคุณพ่อสุวรรณคีรีค่ะเป็นคณะกลองยาวที่มีชื่อเสียงได้รับรางวัลต่างๆมากมายนะคะรางวัลชนะเลิศกองยาวออนซอนกองยาวชาววาปีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะชนะเลิศการแข่งขันกลองยาวศึกกลองยาวสถานโลกปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก และปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่จังหวัดอุบลราช
ดนตรีที่มีชื่อเสียงนะครับสามารถที่จะเล่นได้กับดนตรีที่หลากหลายนะครับสามารถเล่นเป็นวงเป็น คณะได้นะครับ
และก็เป็นดนตรีประจำจังหวัดมหาสารคาม นี่คือกลองยาว ดนตรีประจำจังหวัดมหาสารคามถิ่นกำเนิดที่เมืองวาปีปทุมครับ
เต้นลงไปลูกเต้นลงไปตีแห้งๆลูกตีแห้งๆให้พี่น้องเฮามันเฮา ครับ ไม่ต้องกลัวไม่สบายนะครับวันนี้เรามีหน่วยประถมพยาบาลจากโรงพยาบาลวาปีปทุม
ยังไม่หมดนะครับ
หน่วยกู้ภัย
ขบวนจาก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสนนะครับตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของรถเศรษฐกิจพอเพียงนะครับบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับซึ่งเป็นพืชผักที่ปลอดสารพิษนะครับ
ขอบคุณครับพี่น้องครับตบมือดังๆหน่อยครับ
สวดสวดขอเสียงปรบมือนะครับจากพี่น้องนะครับ
แม่นฟ้อนงาม
ยังทันนะครับ
โอ้ยังครับยังครับ
พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าพี่น้องได้รับชมคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าภาพถ่ายที่ ผู้คนที่มาเที่ยวงานได้โพสต์ลงในโซเชียลนะครับท่านสามารถที่จะเดินทางมารับชมนะครับขบวนขององค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆนะครับเรายังเหลืออีกทั้งหมด อ่าตอนนี้ผ่านไปสี่ขบวนนะครับเหลือยังเหลืออยู่อีกสิบสองขบวนนะครับ
มีแต่คนสวยๆครับ มีแต่คนแต่งตัวมาวันนี้งามๆทุกคน วันนี้เราต้องใส่ให้คุ้มครับ มือแรงกันนอนชุดนี้ละเด้อ
ไทย
พี่น้องครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับกองยาวคณะลูกน้ำเค็มครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ถ้าผู้ใดมีจิตใจมวลซืนก็ลุกขึ้นมาโยะย่อนฟ้อนซอยกันได้ค่ะออนซ่อนแห้งหลายคณะกองยาวเนาะค่ะ
ตำบลโพชัยของเราปีนี้นะครับ เป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งว่าไม่ได้ส่ง กองยาวเข้าประกวดนะครับ แต่ว่าคณะลูกน้ำเค็มที่เขาร่วมขบวนนี้คือมาร่วมสืบสานวัฒนธรรม ในประเพณีกองยาวของพี่น้องชาวอำเภอวาปีปทุมของเรานะครับ
ขบวนลำดับต่อไปเป็นขบวนเศรษฐกิจพอเพียงผู้ถือป้ายนางสาวสุชิตาพรชัยลิ้นฟ้าและนางสาวอัญชรีพวงใต้ ผู้เข้าร่วมขบวนประกอบไปด้วย กลุ่มแม่บ้านขบวนแต่งชุดด้วยเสื้อหม้อห้อมกางเกงสีดำนะคะ
ถัดจากนั้นนะครับ เป็นขบวนของดีของพี่น้องชาวตำบลโพชัยของเรานะครับ ผู้ถือป้ายคือเด็กหญิงณัฐนันท์คำจันดี และก็ผู้เข้าร่วมขบวนนะครับเป็นกลุ่มสตรีตำบลโพชัยแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมสวยงามตะการตาครับ จำนวน ยี่สิบสี่ คนด้วยกัน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อผ้าไหมสวยๆงามๆนะครับ เตรียมโม้งโม้งไปเบิ้ลยุเต็น ของพี่น้องตำบลโพชัยนะครับเด้อ เปิดมีว่างจำหน่ายทั้งสามมือครับมือนี้มืออื่นแล้วก็มือฮื้อผ้าไหมงามๆนะครับไปเบิ้งไปเลือกไปส้มไปแง่งเอานะครับ
ขบวนที่เก้านะคะลำดับต่อไปเป็นขบวนอสมร่วมใจ ผู้สือผู้ถือป้ายนางสาววิสารัตน์นามเกิด ผู้เข้าร่วมขบวนกลุ่มอสมตำบลโพชัยจะได้โชว์การเต้นแอโรบิกแดนซ์และการเต้นบาสโรบ
การเต้นแอโรบิกแดนซ์และก็การเต้นบาสโลปนะครับเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมของ ฝรั่งบวกกับการผสมวัฒนธรรมของพี่น้อง บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานั่นคือพี่น้องของประเทศลาว นะครับบาสโลปนี่เป็นการแสดงออกวัฒนธรรมของประเทศลาวนะครับ ผมมอง มองเห็นว่าขบวนบั้งไฟของพี่น้องชาวตำบลโพชัยนะครับซึ่งเป็นขบวนปิดท้ายในวันนี้น่าจะผ่าน น่าจะผ่าน น่าจะไม่ได้เข้าร่วม ในสนามที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมแห่งนี้นะครับเพราะว่าเห็นว่าเห็นเห็นรถของบั้ง